ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพาชัยมงคลครับ วันนี้มาดูพังโบวี่กันครับผม พังโบวี่ครับ ผูกไว้อยู่กับต้นไม้ใหญ่ครับ ริมฝั่งแม่น้ำมูลครับ พังโบวี่ครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหายไปไหนครับ เดี๋ยวต้องเดินเลาะๆดูก่อนครับ คาดว่าคงอยู่แถวๆนี้นะครับ พังโบวี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมาก พังโบวี่ครับผม ครับเดินมาเลาะมาอีกฝั่งครับ อีกมุมครับ เจอแล้วครับ ก็เจออีกพังอยู่ อันนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากครับ น่าดูคุณน่าจะเป็นพังคำหมื่นนะครับผม ตัวอ้วนจำมันได้ร่มไม้ใหญ่ครับ อาศัยร่มไม้ใหญ่ พังคำหมื่นครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ กินเก่งด้วยครับพังคำหมื่นเนี่ย สมกับตัวอ้วนแหละครับ นุ่นพังโบวี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันฝั่งนู้นครับ ที่มองเห็นครับ ถัดมาอีกเชือกครับ ก็ไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่ครับ อีกเชือกน่าจะเป็นช้างพลายครับ มองไปเห็นมีงาด้วย มาอีกฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นกลุ่มใหญ่ครับ ฝั่งนี้เป็นกลุ่มใหญ่ครับ อยู่ด้วยกันหลายเชือกครับ อันนี้ FC ยังจำกันได้ครับ สุดหล่อครับ พลายภูผา ครับ ภูผาครับเร็ว ครับดังครับ ครับเร็ว ครับ ครับดังครับ ครับเร็ว ครับเร็ว ครับดัง ครับเร็ว ภูผาครับเร็ว ไม่ใช่ควาญครับ <laughs> เขาไม่ยอมครับผม ครับ มาดูสาวพรทิพย์ของเราดีกว่าครับ สาวพรทิพย์ ร้อนไหมสาวพรทิพย์ ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหม หันหลังให้เลย ร้อนไหม ร้อนไหม นี่สาวพรทิพย์ สาวพรทิพย์ครับ สาวพรทิพย์ สาวพรทิพย์ มาที่ไหนเร็ว สาวพรทิพย์เร็ว จ้าหน่อยเร็ว อ๋อ อันนี้แหล่งใหญ่ครับ ด้วยกันทั้งหมดห้าเชือกครับ นี่พังน้องส้มครับ ลงเล่นน้ำ น้องส้มก็จะร้อนครับ ลงน้ำครับ ลมแรงมากครับวันนี้ครับ ขอกราบอภัยด้วยนะครับ คงจะเย็นพอแล้วครับ น้องส้ม ดูท่าจะขึ้นมาแล้ว ลมแรงมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว วันหลังเราจะได้ ทำคลิปให้ท่านชม เรื่อยๆนะครับ ก็ขอฝากช่องพลายชัยมงคลไว้ด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกับ ผมด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ครับก็ ขอขอบคุณครับผม